สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็
เปล่าครับ
นี่นะครับ มาลุ
เฮ้ยทำแล้วคนพูดบังเสาเลยเนี่ย
งนะครับ ก็ปูกระเบื้องนะครับ ป้าก็คุมงานอยู่นะครับ FC
มีอะไรแปลกๆในการนี่
นี่นะครับนี่นะครับ FC นะครับ ดู
ตอนเคาะให้นึกถึงหน้าเมียไปแต่เคาะลั่นขนาดว่า
ลุงทำงานป้าก็ตรวจงานอยู่นะครับ
สร้างว่าใช่ไหม
นะครับ FC ดูนะครับ ป้าก็แซวนะครับ พี่พงษ์นะครับ FC
กวาดอย่างนี้กวาดนึกถึงหน้าเมียบอก
นะครับผม
นากิ๊กนี่ไปกวาดไป
นะครับ FC นะครับผมดูนะครับ
อะไรนะเมื่อกี้ใครพูดครับจริง
แล้วตอนกวาดกวาดนึกถึงหน้ากิ๊กไงกวาดดอกกวาดดอก
นะครับผมขอบคุณมากนะครับ คุณลิต้าแล้วก็คุณ
กิ๊กสัมภาษณ์กันบอกว่า หน้าเมีย
พีจ๋าว่าคิดว่ากลับแล้ว
สัมภาษณ์บอกนึกถึงหน้ากิ๊ก
ก็เลื่อนนะครับ เลื่อนกลับนะครับ เพราะว่าต้องกลับวันอังคารนะครับ
ยาแนว
แต่ตอนนี้ก็จะพยายามนะครับ
พยานเนี่ยแล้ว
มาถ่ายคลิปถ่ายอะไรก่อนนะครับ FC
มา มาหนุ่มอะไรก็ได้ เพื่อนแต่ละที่มี12สี12ลาย
อันนี้ป้าแตนประชดใช่ไหมครับ อันนี้ป้าแตนประชดนะป้าแตนอะไรก็ได้เนี่ยประชดเลย
ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับผม
เอากระเบื้องแผ่นหนึ่งมาเลยไปไหน
หามข้าว
ลุงหามค่
นี่นะครับนี่นะครับ FC ลุงนะครับก็
กินที่ไม่มีอะไรกินเลย
นะครับ FC นะครับดูนะครับ ลุงก็ทำงานอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ FC
เดี๋ยวพี่ออฟฟิศ
อันนี้ก็มีขนมนะฮะ
ำแม่บ้านก็หิว
มีกินมาม่า
นะครับ FC ครับดูนะครับลุงก็
มีกินขนม มีกินน้ำทางนู้นนะฮะ หิวนะฮะยูทูบเบอร์นะฮะ ทุ่มเทให้กับการทำงานนะทำคลิปไลฟ์สด
วันนี้ก็ไม่ใช่ว่าอะไร
ไม่มีเวลาพักเลยนะฮะ
นะครับ FC นะครับดูนะครับ ลุงก็มา
เหตุผลก็คือเพื่อจะได้ยอดวิวนะ
ว่าจะเมียอ้วน
แอดมินไม่มีทางกลับบ้านนะครับก็ออกประตูหน้าบ้านไม่ได้นะ
อ๋อมีอา
นะครับผม เชิญครับเชิญครับ แล้วไอ้ตัวเล็กอะครับ
มันร้อนมันกินกัน
นะครับ FC นะครับ ดูลุงทำงานนะครับอ๋อครับป้าก็มาตรวจงานนะครับป้าตรวจงานอยู่นะครับ FC นะครับ ดูนะครับอ๋อลุง
น้องอุตส่าห์ไปลด
ขยันอย่างขมักเขม้นนะครับ
หน้าบ้านไม่ได้ เราปูกระเบื้องอยู่ก็เลยต้องออกหลังบ้านแทน
สวัสดีจ้าต้นฮักคุณป้าคุณยายสมศรีนะครับ คุณป้านี่ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ คุณพี่คุณ SAI นะครับ THONG ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ คุณสมายขอบคุณนะครับที่ ส่งกำลังใจมาให้ต้นฮักนะครับผม นะครับผมนะครับลุงก็ทำงาน อย่างขยันขันแข็งนะครับนะ ก็มี ทีมงานนะครับช่วยลุงนะครับ ทีมงานช่วยลุงนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะไม่มีอะไรนะคะฝากกดติดตามนะคะฝาก ติดตามผลิตภัณฑ์
นะครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก
อันนี้ก็สูตรอยู่แล้ว
ข่อยซูมกล้องอยู่กับมาบังแกมาบัง
นะครับผม
เอา
นะครับดูนะครับ FC ลุงทำงานอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ
ยังอยู่แบบหนาแน่นเลยนะคะ
นะครับผม ดูนะครับนะ หลังจากที่ลุงนั้น
โอ้เออเฮ็ดจังซั่นล่ะโอ้ยาก
ถ่ายรูปกับ FC นะครับ ก็ทำงานต่ออย่างขยันขันแข็งนะครับผม
โอ้ยกับมือใหม่ฮัดครับเนาะ ข่อยก็เน้นใส่เน้นใส่
นี่นะครับ FC นะครับ
ที่เรามันของมาลง
แจ๋ว
นี่ครับผม FC ก็นะครับดูนะครับ คนขยันนะครับ อยู่ที่ไหนก็ขยันนะครับ FC นี่ครับผม
วันนี้ขอเหมือนเดิมได้ไหมครับ
เพราะอะไรเหมือนเดิม
อ๋อเขาบอกว่าตอนลุงไถนาได้ตั้ง5,000ไลค์
วันนี้หนูเอา5,000ไลค์นะ
โอ้โห
3,000แล้วจะ
นะครับผมนี่นะครับลุงก็
คุณโฮมสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เซนเอง
วันนี้ขอ5,000ไลค์นะคะ
โอ้สู้พี่ไม่ได้หรอก
นะครับผมนี่นะครับ FC นะครับดูนะครับ
ตอนนี้ช่างพง
ไลค์
ผมซื้อใหม่ไปเลย
รู้ว่าพูดอะไร
นะครับผม
คนดูบานเลย เดือนนี้โอ้โห กราฟอย่างนี้เลย
พี่ชายลุงบอกว่าลุงจะไลฟ์ตอน3 ทุ่มนอนเด้อบอก FC ด้วยไปกดไลค์ด้วย
ต่อไปลุงต่อไปลุง
นะครับ
ยังไงครับสุดยอดบ่คน
ดูคนขยันทำงานครับ ก็ปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องนะครับนะ
ต้องปรับปรุงอีกหลายอยู่อ่ะ
ปูกระเบื้องอยู่นะครับ FC ดูนะครับ FC ครับ
ตีกับบ่ลงธรรมดาละมือใหม่ฮัดครับ
ก็วิ่งมากัน
นะครับ FC ดูนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวยากไง
แล้ว อย่างเงี้ยบัด
ระดับมัน
เดี๋ยว
แก้วแก้วก็ต้องแก้วแล้วครับ
เดี๋ยวต้องเกี่ยวหน่อย
บอกจะค่ะวันนี้
ลงอีกลงอีกข้างหลังลงอีกไหม
P E R
ขอบคุณนะครับที่ถึงต้นฮักมากเลย ขอบคุณนะครับ คุณอนุวัฒน์นะครับ คุณย่า บ้านสวนสวัสดีน้องต้นฮักอยู่กับลุงกับป้าดีแล้วน้องๆคุณวันชัยขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ แล้วก็ส่งสติกเกอร์รอยยิ้มมาให้นะครับนี่นะครับ FC
ที่ยังมันโค้งเนาะ
นะครับดูลุงก็วัดระดับนะครับกับพี่ชัยนะครับพี่ชัย Channel นะครับ
ใช่ใช่
เอาอะไรได้แน่
มันเสียอยู่เพิ่น
แผ่นดีซีนี่แผ่นดีซี
นะครับผม FC ทุกท่านนะครับ ลุงขยันทำงานนะครับลุงนี่นะครับ
มันมาสูง
ไม่เป็นไรหรอกปรุงเสร็จมันก็สวยแล้ว
ต้องมองให้เป็นศิลปะ
เออ เวลาทำลูกโค้ง
นะครับผมดูนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ต้นฮัก ยังไม่กลับเหรอจ๊ะยังนะครับ คุณ สุบาคุณ บันนี
ต่ำไปนิดนึง
ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับผม นะครับลุง ก็ปรับระดับพื้นกระเบื้องนะครับ ให้เสมอกันนะครับนะ
คุณวารุณีคุณวันชัยนะครับ
นี่นะครับ FC นะครับ คุณป้ารุจิรา อ๋อตอนแรกกะว่าจะกลับวันนี้นะครับ ก็คือ เรียกว่าน้าผมยังไม่เสร็จธุระนะครับผมคุณ PRATADA นะครับ คุณประภาดา คุณป้ารุจีราก็ส่งสติกเกอร์ยอดเยี่ยม คุณแม่หมอปีโป้ก็ส่งสติกเกอร์ ยอดเยี่ยมนะครับผมนี่นะครับ FC ก็ขอบคุณมากนะครับ นะครับ ก็มาดูลุงทำงานกันก่อนนะครับ FC
มุมสูง ลุงนะลุงสูงมาแล้วมุมสูงมาแล้วเดี๋ยวสักครู่ก็จะปีนรถแล้วนะ ไม่ปีนบ่
สวัสดีเจ้าต้นฮักคุณฟ้าใสขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับผม เข้ามาแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ คุณฟ้าใส นะครับผมนะครับ
ไปดู
ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ FC
ไปดูก่อนว่าติดเหลืองเหมือนคนอื่นครับป่ะทำไมคนอื่นเขาติดเหลืองอ๋อคุณใส่เสื้อเหลืองเยอะ
ขอบคุณทุกๆท่านครับนี่นะครับ FC นะครับ คุณขยันนะครับดู นะครับผม
แม่ประนอมนะครับผม
ลุงก็ปูกระเบื้องอยู่นะครับนะขยันขันแข็งมากนะครับ โอ้โห <laughs> ครับ <laughs> ลุง โอ้ น้อยใจจังเลยครับ ลุงแซวผมซะแล้ว นี่นะครับ <laughs> โอ้
เฮ้ย
โดนแซวครับ
โดนแซว
ครับผมลุงก็ลุงแซวผมอีกแล้ว <laughs> ครับผม ลุงแซวผมว่าครับผม นี่นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับนะ FC มาดูลุงทำงานกันก่อนนะครับ FC ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงคลิปสักแป๊บนะครับ คุณฟ้าใสถ้ากลับไปหาแม่ มา อีกไหมมานะครับมานะครับเมื่อมีโอกาสนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ